กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมตะก้องจีเดียซ่านะฮะวันนี้อยู่เกม Palworld นะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนผสมตัวละครนะผม Pixie Noct นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว Pal ที่ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะผสมได้นะผมมันเป็นมอนที่เราจะต้องตามจับนะครับแต่ผมไปเจอสูตรในการผสมนะครับผมอ่าเราสามารถผสมได้นะผมไม่ต้องไปจับนะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมวิธีการผสมก็คือแล้วก็จะเอาแคปทรีนะครับผมอ่าไปผสมนะครับผม อ่าเอาแคปทรีนะครับไปใส่ไว้ในฟาร์มนะครับผมฟาร์มผสมนะครับผมอ่า ใส่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะฮะ อ่า โอเคจากนั้นนะครับผม เราก็จะนำฟอสปาร์คนะครับผมไปผสมนะครับผมอ่าไปผสมเลย ไปผสมกับแคปทรีนะครับผมอ่า โอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้ ขั้นถัดมานะผมเราก็จะใช้นะครับ ที่ฟักไข่นะครับผม ใช้ที่ฟักไข่นะครับ เราก็จะสร้างที่ฟักไข่อีกอันหนึ่งนะครับผมขึ้นมานะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะสร้างได้อีกแต่เราแต่เราต้องมีวัตถุดิบที่เพียงพอนะผมก็ต้องมีโค้ชนะผม โอเค อ่าอันนี้เราก็สามารถทำได้เองนะครับผมทำจากโต๊ะเลยนะครับผม ก็จะมีให้เลือกได้นะครับผม อ่ามี อ่าก็มีโค้ชนะครับผมอ่า โอเคนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่าถัดมานะครับผมเราก็จะนำเค้กนะฮะอ่าเค้กที่เพิ่งทำเสร็จนะครับผมโอเคไปใส่ไว้ในนั้นพอเราใส่เค้กไปแล้วนะผมเราก็จะ ได้ไข่นะครับผม และทีนี้เราก็จะรอให้มันฟักนะครับผม อ่าแล้วถัดมานะครับเราก็จะนำผ้า เอาผ้าไปนะครับผม ทีนี้ เราก็ได้ วัตถุดิบครบแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็จะทำการสร้างเลยนะครับผมนะ โอเคสร้างที่ฟักไข่อันหนึ่ง นะครับผม โอเคทีนี้เมื่อไข่มันได้ที่แล้วนะฮะเราก็จะทำการเปิดกันเลย นะครับผมอ่าก็จะได้ตัวนี้มานะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อมานะผมเราก็จะเอาคาเทสนะครับผมไปผสมนะครับผมไปใส่ไว้ในนี้เลยนะครับผมอ่าใส่ไว้ในฟาร์มนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการเอาวินเซนต์นะครับผม วินเซนต์นะฮะ ไปผสมกับคาเทสนั่นเองนะครับผม อ่าโอเค ผสมกับคาเทสนะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะนำเค้กที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะฮะ อ่าไปนะครับผมแล้วก็ไปผสม โอเคเมื่อเราเอาเค้กไปผสมแล้วนะครับผมเราก็จะได้ไข่นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะรอมันฟักนะครับผม เราก็จะทำการรอมันฟัก โอเค ตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะผมพร้อมฟักแล้ว โอเค เรามาดูกันเลยนะผม โอเคนะผม เราก็จะได้ Wixen Noct แล้วนะผม อ่า โดยที่เราไม่ต้องจับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูกันเลยนะ Wixen Noct ของเราที่ผสมโดยไม่จับ โอ้โห เท่ใช้ได้เลยนะนี่ <laughs> นะผม อันนี้คือสูตรในการผสมนะครับผม อ่า โอเค ใช้ได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะผม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็ถ้าใครสนใจหรืออยากจะให้ผสมตัวอะไรบอกผมได้นะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ